โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มาเปรียบเทียบ ดาเมจ ของอาวุธแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็สัตว์ขี่ด้วยนะครับ สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับว่ามีผลต่อการ มีผลต่อ ดาเมจ หรือเปล่านะครับ อ่า ก็ตามที่บอกไปคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าจะมา test damage ให้ดูนะครับ สำหรับด่านที่ผมจะใช้ทดสอบนะครับ อ่า ขออนุญาตใช้เป็นด่านหมอผีแล้วกันนะครับ อืม อ่ะ ค่อนข้างตีง่ายพอสมควรนะด่านนี้เนาะ แนะนำเป็นทั่วไปแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับด่านนี้นะครับ มีที่ ในการตีเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ โอเค กดหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราวัด ดาเมจเป็นฮิตนะครับ นี่นะครับ สองอันนะครับ ว้าว หนึ่งสามสี่ นะครับ ก็มองผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แสนสามหมื่นสี่พันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนชูชาคุเป็น อ่า เกนบุแล้วกันนะครับ ดูว่ามีผลมากไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ก็สัตว์เลี้ยงเพิ่ม ดาเมจ กับสัตว์เลี้ยงไม่ได้เพิ่ม ดาเมจ นะครับ แต่ stack เขาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อ่า ตอนบินตรงนี้ขออนุญาตไม่ยิงแล้วกันนะครับ เพราะว่าปีกเขาบวก ดาเมจ นะครับ เวลายิง อ่า เวลาบินไปนะครับ เขาบวก ดาเมจ ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ กด ห้าสิบ ครับ กดมดครับ กดเล่นโกดครับ จะได้เหมือนเหมือนกันครับ รอจังหวะครับ ยิงครับ โอ้ ไม่ติดที่นะครับ ก็อัตราที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หวังอะไรเยอะไม่ได้นะครับ โอเค บินไปที่เดิมนะครับ ข้ามเทิร์นนะครับ เพราะว่าเวลาบินจะบวก ดาเมจ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ นี่ครับ ผ่านปุ๊บยิงเลย โอ้โห ไม่ติดคีครับ อ่า ไม่เป็นไร โอ้โห เบามาก โอเค ดอก ดอกที่เราแบบกดเต็มๆไม่ติดคีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้จนกว่าจะติดคีแล้วกันนะครับ อ่า ช่วงนี้อาจจะมีเกมอื่นเข้ามาแทรกบ้างนะครับ เพราะว่า ddtank เขาก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ ยังไม่ค่อยอัปเดตอะไรมากมายนะครับ ส่วนมากจะเป็นของเก่าๆนะครับ อยู่ที่เดิม กดของเหมือนเดิม เฮ้ยจึ๊บ โอ้โห ไม่ติดคิ อะไรมันจะเบอร์นั้น อ่า อ่า ถ้ารอบนี้ไม่ติดขี้ เดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ อ่า ก็ โอเค ข้ามเทิร์นไปครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ โอเค เอาเป็นว่าสรุปผลให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ ก็ อ่า สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็เกมบุอัพเยอะกว่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู stack แล้วกันนะครับ สำหรับชูชาคุนะครับ เลเวลอยู่ที่ หกสิบ นะครับ stack damage อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ถึงจะบวก อ่า ตรงนี้มาค่อนข้างเยอะก็เถอะนะครับ แต่เคนบุครับ stack เขาเต็มกว่าครับ damage อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมันถามว่าทดแทนกันได้ไหมก็ได้นะครับ เหมือนเราใช้ อ่า ชูชาคุนะครับ กดเต็มหมดเลย จะเท่ากับเคนบุอัพเต็มนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ skill นะครับ skill ผมก็ยังอัพไม่เต็มนะครับ โอเคไปขั้นกันต่อไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเปรียบเทียบ damage นะครับ อ่า ยิงเข้าไปอยู่ที่ประมาณแสนสามหมื่นสี่พันเนาะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสัตว์ขี่ดูนะครับ เปลี่ยนจากมดนะครับ อ่า บวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนเป็นอาชาเพลิงนะครับ บวก damage แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แต่ได้เสียหาย critical กับอัตรา critical เพิ่มเข้ามานะครับ เรา เรามาดูกันว่าจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ซึ่ง damage standard ของไม้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเก้า นะครับ ของมดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ <laughs> ก็ damage ต่างกัน หกร้อย เลยนะครับ อืม อ่า สัตว์เลี้ยงระดับสีเขียวนะครับ กับสัตว์เลี้ยงระดับสี อ่า ทองหรือเปล่า ทองหรือม่วงนี่แหละ มองไม่ชัด อ่า สีทอง สีม่วงนะครับ สีทองยังไม่เข้าไทยนะครับ บินไปครับ เหมือนเดิมเลย อ่า รอบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ แทบจะการันตีขี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ปั๊บ อ่า ให้เขาผ่านเส้นนะครับ แล้วก็ยิง เนี่ยครับ แสนสาม เฮ้ย ทำไม damage มันเท่ากันวะ อ่า จะสังเกตได้ว่า อ่า เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่อัพนะครับ เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแตกต่างนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถ้ามด อ่า แดงตัวนี้นะครับ เป็นระดับสีม่วงเหมือนกับอาชาเพลิงนะครับ เขาก็จะแรงกว่าแน่นอนนะครับ แต่ อ่า ส่วนตัวก็คือมดอยู่ในระดับสีเขียวนะครับ ก็เลย stack เขาไม่ได้นะครับ ก็เลยสู้อาชาเพลิงไม่ได้นะครับ แต่อาชาเพลิงมีข้อดีก็คือ อ่า โอกาสติด critical คือแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า อ่า ตัวเขาเพิ่มมาแล้ว ห้าสิบ นะครับ ส่วน อ่า อัตราขี้ติดตัวเราก็อัพขึ้นมาอย่างน้อยก็ สิบ ห้าสิบ อ่า จากอาวุธก็ สิบห้า แล้วนะครับ ห้าสิบ บวก สิบห้า ก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากรูนอีกนิดหน่อยนะครับ อย่างตอนนี้อัตราขี้ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไม้อีก ห้าสิบ นะครับ ก็ร้อย ร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังไงก็ติดขี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราจะได้ damage จากการติดขี้ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็สรุปได้ว่า อ่า สัตว์ขี่นะครับ มีผลต่อการใช้งานนะครับ ควรเลือกสัตว์ขี่ดีๆนะครับ ก็อย่างที่แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ สัตว์ขี่ที่ควรใช้นะครับ ก็จะมีอาชาเพลิงนะครับ standard ควรต้องมีนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับ แนะนำเป็นมดแดงนะครับ อ่า แล้วก็ขั้นสูงนะครับ มังกรกระดูกครับ นี่ตัวนี้เลย นี่ครับ อ่า damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราคีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความเสียหาย critical บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งม้าบวก damage แค่ สิบห้า อัตรา critical อ่า น้อยกว่าม้าไป ยี่สิบ นะครับ แต่อัตราคีเราค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับ หกสิบแปด บวกนี่ สามสิบ ก็ เก้าสิบ แล้วนะครับ ความแรง critical บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงกว่าม้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับการแนะนำอาวุธลงดัน แล้วก็เปรียบเทียบ damage เล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ แล้วก็ อ่า ตู้เย็นนะครับ เป็นอาวุธที่ไม่ค่อยเหมาะแก่การลงดันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ได้นะครับ สำหรับ ultimate ของเขานะครับ ก็ ultimate ของเขานะครับ ยิ่งเรายิงสูงเท่าไหร่ครับ เขาก็จะยิ่งทำ damage ได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเล่นยิงมุมสูงเลยนะครับ อืม โอเค ก็ stack ก็มั่วๆไปนะครับ สำหรับ stack ตรงนี้นะครับ ถ้าให้แนะนำก็จะเป็นพลังโจมตี อัตรา critical นะครับ แนะนำสองอย่างนี้ครับ ถ้าได้พลังโจมตีเป็นระดับสีทองจะยิ่งดีมากเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ อ่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ